เขาโยนเอาไปแซวเขาอะเราอะ
ผมเห็นเว้นแล้วครับ เว้นก่อนเกณฑ์เอาเปลี่ยนทั้งคืน
เปลี่ยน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 
เปลี่ยนหน่อยนึงวะ
พี่ออฟลอยลอย ลอยลอยหน่อยสูงสูงหน่อย เออนั่นแหละ นั่นแหละ
ผมเห็นสบายสบายแล้วเนี่ยมันอยู่ตรงเนี้ยพอ
โอ้โห อยู่ตรงนั้นเขาเรียกว่าใกล้แก่นแล้วพี่
อยู่ใกล้ลูกนู้น
พี่สาวจ๋าลอยลอยหน่อยพี่ นั่นแหละพี่ นั่นกูไม่น่าไปพูดเลยสัตว์ พี่ออฟบอกกูซีเครียดเลย อ๋อ แล้วอยู่ที่พี่รุ้นนี่แหละว้าวนะจบเลยอ่ะ เฮ้ย โดนแล้ว พาด้วย
เกินเกมเกินเกม
อับเดเฮอับเดเฮสวดช่วยด้วยนะมันจะกึ๋ย
มาตีลูกตะกันก่อน
เอ้ย
บอกว่าเงยหน้าไม่ขึ้นไฟส่องแล้วดูเขาใส่หมวกในหมวกบังตาอยู่เงี้ย
เนี่ยเจอไอเบียร์สวดไปปั๊บอะเรียบร้อย
หมวกผู้ใหญ่บังตา
มาตีลูกตะกันก่อนพี่รุน
เนี่ย พอไอเบียร์ไม่สวดปั๊บอะเข้าดีเลยอะ
พี่เดชเชื่อไหมเดี๋ยวพี่ลุนตีคาโชว์
ไม่เชื่อ
เผาเลยอะ
เดี๋ยวพี่ลุนตีคาโชว์เลยเนี่ย
ไม่เชื่ออยากเห็น อยากเห็นไม่ตายไม่ตาย
พี่ออฟ
เอาแล้วที่
จัดสิพี่
เดี๋ยวคนนั้นเหล็กอะจะเข้าหรือจะตี
ตีตีพี่ให้เขาเข้าพี่
ลูกเกม
ต้องตีพี่
ออฟรออะไรตีคาไปดิพี่
ต้องตีให้เขาเข้าพี่
มึงคิดว่าลูกกูไม่มีความหมายเหรอเนี่ย
เออ
ที่โดนนะแกเข้าอย่างเดียว
ใช่ตีโดนแกเข้าไม่ได้แล้ว
ก็คุณติดสองลูกเนาะทำอะไรไม่ได้
เอา
โอ้ยไม่เป็นไรไม่เป็นไร
จับมาจับมาจับมา
ลูกเกมนี่จะโชว์นี่จะโชว์
จะโชว์จะโชว์เก็บเลยเก็บลูกเลย
ก่อนจะตีลูกไหน
เนี่ย
นึกว่าจะคาซะแล้ว